สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 3 นาทีกับ Copilot วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการสรุปข้อมูลจากเว็บไซต์ ซึ่ง Copilot จะช่วยสรุปเนื้อหา จับใจความสำคัญจากแหล่งข้อมูลต่างๆ บนเว็บไซต์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นบทความ ข่าวสาร หรือข้อมูลทางวิชาการ มาเริ่มกันเลยนะครับ จากการเปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ขึ้นมา จากนั้นคลิกที่ไอคอน Copilot ทางด้านขวามือ หลังจากนั้นเราก็เตรียมที่อยู่เว็บไซต์หรือ URL ที่เราต้องการให้ Copilot สรุปเนื้อหาให้นะครับ อย่างวันนี้เราจะยกตัวอย่างการสรุปเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน เราก็พิมพ์ข้อความลงไปใน prompt ว่า ช่วยสรุปเว็บไซต์ gsb.or.th ให้หน่อย เมื่อคลิกเสร็จ โปรแกรม Copilot จะสรุปให้ว่าเว็บนี้มีข้อมูลข่าวสารอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกไปมากกว่านั้น อย่างเช่น อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนเพิ่มเติม เราก็ใส่ prompt ลงไปให้โปรแกรม Copilot ช่วยสรุปเนื้อหาในเว็บไซต์ธนาคาร เกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนเพิ่มให้อีก แล้วรอการประมวลผลสักครู่ ผลที่ออกมาก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาของเว็บไซต์ธนาคารออมสิน เฉพาะเรื่องธนาคารโรงเรียนว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง และถ้าหากเราอยากเพิ่มเติมว่าเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนที่ Copilot สรุปเนื้อหามาให้นี้อยู่ที่ไหน เราก็สามารถพิมพ์คำสั่งลงไปได้อีกว่า ช่วยส่งลิงก์หรือ URL ข้อมูลเกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนมาให้หน่อย โปรแกรม Copilot ก็จะช่วยส่งลิงก์เว็บเกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนมาให้ เมื่อเราคลิกเข้าไปดู ผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นหน้าที่เกี่ยวกับธนาคารโรงเรียนตามที่เราต้องการ นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพื่อนๆ ลองไปปรับใช้ในงานดู หวังว่า Copilot จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ประหยัดเวลาในการทำงาน พบกับไอเดียใหม่ๆ ในการใช้ Copilot ได้ในคลิปหน้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ